สมาชิกในตอนนี้นั้นมีโซมะ ไอชา คุณจูน่า โรโรอา และโทโมเอะจัง และมีคนที่คอยนำทางก็คือตัวของคูและเลโปลิน่า รวมทั้งสิ้น เจ็ด คน และในขณะที่พวกโซมะเดินชมเมืองมอรันอยู่นั้น โทโมเอะจังก็ส่งเสียงร้องขึ้น ว้าว ที่จริงตอนนี้น่ะข้ากำลังนำทางให้กับแขกที่มาจากต่างประเทศน่ะ เดี๋ยวทางนี้จะเลี้ยงเหล้าให้ ขอพวกเราร่วมวงด้วยสิ วางใจได้เลยค่ะ เอ้า ไปกันเถอะค่ะท่านเลโปลิน่า เอ๊ะ นี่โรโรอา หืม อะไรเหรอดาลิง มีไอ้นั่นอยู่หรือเปล่านะ โอเค อย่างนี้นี่เอง แข่งกับคำว่าวัฒนธรรมการกินที่ข้าพูดเมื่อกี้สินะ แบบนี้ก็โดนเข้าแล้วล่ะสิเนี่ย ถ้าเกิดลีเชียรู้เข้า คงจะโดนเทศนาเป็นชุดแง่ๆเลย